สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำ ปลาซาบะผัดขิง นะคะ ปลาซาบะผัดขิงก็มีปลาซาบะเป็นวัตถุดิบหลัก มีเนื้อขิงซอยนะคะ มีกระเทียมพริกไทย นะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราแกะเนื้อเนื้อปลาซาบะก่อน นะคะ เพื่อนคะ ปลาซาบะเนี่ยเราจะเลาะแต่เนื้อเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ทอดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปช่วงที่เราไปผัดเนี่ย นะคะ แรกๆก่อนที่เราจะใส่ ขิงนะคะ เราจะผัดแห้งๆก่อน แล้วค่อยใส่ขิงนะคะ อันดับแรกเราเอาแต่เนื้อก่อนค่ะ เนื้อเขาจะเยอะมากเลยค่ะเพื่อน แล้วก็แกะ นะคะ เลือกเอาก้างเล็กก้างน้อยออก แต่ของเขาก้างไม่เยอะแล้วค่ะปลาซาบะ ก้างจะน้อยมาก จะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ ที่มันติดตามสันหลังหรือท่าท้องเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะเพื่อน ใกล้ๆหน้าท้องจะมีก้างแบบนี้ค่ะ นะคะ เล็กๆอย่างเงี้ย เราต้องค่อยๆแกะออก นะคะ จะทำจนเสร็จนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูกันตอนผัดนะคะ ใส่น้ำมันพืช นะคะ น้ำมันถั่วเหลือง ใส่ประมาณ สองช้อนโต๊ะเพื่อน เพราะว่าเนื้อปลาเขา ไขมันไม่เยอะเหมือนหมู นะคะ แล้วก็ใส่ พริกไทยกระเทียม นะคะ เจียวให้หอมก่อน เพื่อนๆจำไว้เลยว่าตอนที่เราเจียว กระเทียมเนี่ย นะคะ เราต้องใช้ไฟกลาง นะคะ เดี๋ยวพอเนื้อสัตว์ใส่เราค่อยเร่งไฟ นิดนึง นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการคาว นะคะ พอเหลืองแบบนี้แล้วเนี่ย นะคะ ปลาซาบะเราไม่ได้ทอดนะคะ เราจะคั่วให้นานนิดนึง ค่อยใส่ นะคะ เราจะคั่วให้นาน เพื่อที่จะ ให้เขากรอบๆนะคะ กับข้าวที่ปรุงสองรสเนี่ย ปรุงง่ายนะ ใช้แค่ น้ำตาล กับซอสเท่านั้น นะคะ ถ้าปรุงสามรสจะจะยากนิดนึง นะคะ ถ้ามีเปรี้ยวเข้ามา แต่นี่มีแค่เค็มกับหวาน ผัดนี้เราใส่น้ำมันหอยได้นะคะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ เราจะคั่วจนแห้งนะคะ ผัดปลาแห้งนะคะเพื่อน หลังจากนั้นแล้วนะคะ ปลาแห้งดีแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ขิงเลยค่ะ ขิงกับหัวหอมใหญ่ นะคะ ทีแรกว่าจะไม่ใส่ แต่พอดูแล้วต้องใส่นะคะ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยเพื่อน นะคะ จะผัดแห้งนะคะ ไม่ไม่ไม่มีน้ำนะ ผัดปลา เดี๋ยวผัดเนื้อ แค่นี้เรียบร้อยค่ะเพื่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ปลาซาบะผัดขิงของเรา นะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยที่แน่ๆอร่อยจริงๆค่ะเพื่อน เพราะปลาซาบะเราจะเลาะเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วพอผัดออกมารสชาตินะคะ หวานเค็ม ผัดแห้งๆนะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ไม่ยากเลย เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะพบกับเมนูอาหารของเราอีกหลากหลายนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ